โอเคครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมมากับสสเท้งนะครับสสณัฐพงศ์นะครับก็มีทางสสจ้อนนะครับสสพิจารณ์นะครับแล้วก็ มาอยู่ที่ชุมชนงามปัญจนะครับหน้าหมู่บ้านทวีโชตินะครับ วันนี้เรา จัด ชุดตรวจเชิงรุกนะครับเข้ามาตรวจคัดกรองในหมู่บ้านนะครับวันนี้ ก่อนที่จะพูดอะไรนะครับผมอยากให้ฟังเสียงสะท้อนจากตัวแทน ชุมชนนะครับนะครับคุณลุงครับคุณลุงชื่ออะไรครับผม
ผมบุญธรรมศรีเพิ่มพูนครับนะฮะครับเป็นตัวแทนของชุมชนงามบรรจานะครับขอผมขอขอบคุณสสทั้งท่านที่มาช่วยนะฮะในความเดือดร้อนของชุมชน
คุณลุงบุญธรรมนะครับ
ท่านมาตรวจทดเชง <coughs> ทดกรองอย่างเงี้ยผมดีใจที่สุดนะฮะในในในการชุมชนเนี่ยบางทีพวกเราเนี่ยจะไปออกหาเนี่ยเราก็ยาก แต่นี่สสเนี่ยเข้ามาเขาเข้ามาถึงเราเนี่ยเราดีใจมากเลยครับชุมชนนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าเราได้
ครับ
ได้ห่างไกลพวกโรคพวกนี้ ผมว่า
มันเป็นความกังวลนะคุณลุงใช่ไหมมันเป็นความกังวล
อ่ามันมันกังวลมันมันกังวลมากแล้วนี้ความกังวลเราเราไม่รู้จะระบายไงทีนี้สสเนี่ยมาช่วยเราระบายเงี้ยความสบายใจของเรามีดีที่สุดครับผมขอขอบคุณมากเลยครับชุมชนครับอ้าวพวกเราตบมือให้ท่านฟังสด
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับอ๋อไม่ต้องนะฮะ
ครับไม่เป็นไรครับ จริงๆถ้าใจผมอยากจะให้บอกเล่าปัญหาที่ชาวชุมชนเจอมากกว่า เพราะว่าพวกเราทราบดีว่าคนที่เดือดร้อนที่สุดมีต้นทุนชีวิตสูงที่สุดก็คือคนที่อยู่ในชุมชนต่างๆจะไปตรวจทีนึงก็ต้องหยุดงานกว่าจะได้คิวตรวจกว่าจะเดินทางก็ต้องเดินบางทีต้องเดินทางด้วยรถสาธารณะอะไรต่างๆ
ครับชุมชน ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็นั่นนะฮะผมว่าเข้ามาเจาะนะถึงเราเนี่ย เป็นคนที่ชุมชนก็ว่าคนในชุมชนเขามีรายได้น้อยถ้าเราจะไปเจาะไปแล้วไปหาในโรงพยาบาลต้องเสียเป็นพัน ใช่ไหมฮะตอนนี้ไอ้เงินพันนี้เนี่ยโอ้โหมันกี่วันจะหายากครับ
หายาก ครับ
แต่นี้ท่านสสพวกนี้ท่านท่านเข้ามาเนี่ยชุมชนเนี่ยสบายใจที่สุด
ครับ
เราอยู่เฉยๆท่านวิ่งมาหาเราเนี่ยผมขอขอบคุณมากเลยครับ
อ๋ออ๋อไม่ไม่เป็นไรครับคือ
จริงๆผมต้องบอกงี้นะครับพี่วิโรจน์แล้วก็ชาวชุมชนงานปัญจาทุกท่าน เราอยู่ในฐานะผู้แทนราษฎรเราไม่ใช่หน่วยงาน ทีนี้สิ่งที่เราทำนะตอนนี้คือเราอะพยายามมาสนับสนุนหาคนที่มีกลุ่มเสี่ยงและยังเข้าไม่ถึงก่อน
ครับ
เพื่อที่จะได้รีบคัดแยกคนที่มีความเสี่ยงออกจากชุมชนโดยเร็วที่สุดนะครับแต่ยังไงก็ตามในฐานะพรรคฝ่ายค้านจริงๆเราต้องนำเสนอนโยบายให้ฝั่งรัฐบาลนำไปปฏิบัติใช่ไหมครับซึ่งพี่วิโรจน์เองก็มีแนวคิดเรื่องการตรวจเชิงรุกว่ามันควรจะเป็นยังไงใช่ไหมพี่
ครับ คือณวันนี้ครับผมคุยกับคุณณัฐพงษ์ไว้แล้วก็คุยกับคุณพิจารณ์เนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้การตรวจของประเทศเราหรือรัฐบาลที่ใช้นะครับจะใช้การตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังการตรวจก็จำกัดใช่ไหมครับแล้วก็ต้องใช้เวลาตรวจค่อนข้างนานใช่ไหมครับคราวนี้ชาวบ้านนะฮะประชาชนนะฮะก็ต้องรอคิวตรวจ
ใช่
นะไม่ใช่แค่มีเงินอย่างเดียวนะต้องรอคิวตรวจนะครับ แล้วก็ต้องรอผลตรวจอีก
ใช่ครับ
และระหว่างที่เขาต้องรอคิวตรวจกับรอผลตรวจถามว่าแล้วจะอยู่ยังไงฮะ
จะอยู่ยังไงนั่นเนี่ย
ก็ต้องก็คุณลุงอยู่ไงอยู่
เขาน่าจะก็อยู่แบบหนักใจแล้วไม่สบายใจ
ก็ต้องอยู่กับบ้าน
อยู่กับบ้านไม่ได้ไปครับยังอยู่ในชุมชนอยู่ไม่มี
ก็ต้องอยู่กับชุมชนอยู่ ใช่ไหมฮะแทนที่จะดึงออกมา
ออกดึงออกมาใช่ออกไปไหนไม่ได้เลย
ครับก็ก็ก็ไม่ได้ใช่ไหมเขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แล้วก็โอกาสการแพร่ระบาดก็สูงนะครับ
ใช่
ต้องถามทางสสได้ผมว่าวันศุกร์เนี่ยที่ผ่านมาก็มีอุปสรรคเกิดขึ้นเหมือนกันคุณคุณเทงว่ายังไงฮะวันศุกร์
ครับใช่ใช่
จริงๆก็พอดีพี่อำนาจเพิ่งมาเข้ากล้องนะครับก็เป็นว่าที่ผู้สมัครสกเขตบางแคพรรคก้าวไกลทำงานในพื้นที่ตลอดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็วิ่งไปรับของบริจาคตลอดไม่ได้หยุดเลยยังไงพี่อำนาจอยู่กับผมตลอดลองให้พี่อำนาจเล่าดีกว่าไหมครับว่า
อ่า
อ่า
วันศุกร์สถานการณ์เป็นยังไงที่เรา
วันศุกร์ความจำกัดเกิดอะไรขึ้นบ้างครับพี่อำนาจ
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือเมื่อวันศุกร์เนี่ยพี่น้องหลายคนเนี่ย มีความกังวลอยากจะตรวจแต่ปรากฏว่าทางทางหน่วยงานมาเนี่ยจำกัดแค่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคนทั้งที่ในชุมชนเนี่ยมีเป็นพัน
เป็นพันใช่
นะครับมีเป็นพัน เราตั้งใจจะตรวจที่ชุมชนงามปัญจแห่งนี้นะครับแต่ทางสำนักงานเขตนะร่วมกับศูนย์สี่สิบจากจะไปตรวจที่ หมู่บ้านทวีโชค
ไปหมู่บ้าน อ่า
ในหมู่บ้านทวีโชคจริงๆก็มีคนติดอยู่เจ็ดคนนะครับเราเข้าใจว่าทวีโชคมีคนติดแต่งามปัญจะซึ่งกำแพงกั้นก็มีคนติดเหมือนกันเขาก็อยากจะตรวจแต่ปรากฏว่าไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจเลยจึงเป็นที่วันนี้เรามามาตรวจมาตรวจที่นี่เพื่อให้พี่น้องสบายใจและรีบที่สำคัญคือเราต้องการที่จะคัดแยกผู้ที่ติด ออกจากผู้ที่ไม่ติดเร็วที่สุดเพื่อกันกระจายนะไม่งั้นชุมชนงามปัญจะหมู่บ้านทวีโชคจะไปเหมือนหมู่บ้านขิง
นะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยติดเป็นร้อยแล้ว
ใช่ ใช่อ่า
เราบอกหน่วยงานให้รีบเข้าไปก็ติดขัดเรื่องระเบียบเรื่องบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์มือถือเป็นจริงหรือเปล่าคุณเท้งก็เลยเข้าไปตรวจเลยโดยที่ไม่รอหน่วยงานปรากฏว่าวันนั้นเราไป
นี่ฮะ
ก็เป็นร้อยแล้วครับก็ไม่อยากให้ชุมชนอื่นเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแนวแนวทางของสสเท้งกับทีมงานของพรรคก้าวไกลเขตบางแคเราจำเป็นจะต้องคัดแยกผู้ที่ติดเชื้อ ออกจากผู้ที่ไม่ติดเชื้อโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จำกัดวงไม่ให้มันกว้างไปมากกว่านี้ครับ
ครับ คือคือวันนี้เนี่ยแสจุดสำคัญคือ เราต้องลดพวกงานธุรการลงให้ได้อะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าบัตรไม่บัตรไม่ตรงเบอร์มือถือ งงงอยู่ไม่ต้องตรวจ คราวนี้คือระหว่างที่เรางงงแบบเนี้ย โรคระบาดมันเกิดขึ้นแล้วก็แพร่ระบาดอยู่ทุกวันนะฮะ
อ่ามันแพร่หลายวัน
ดังนั้นเนี่ยการสกัดเนี่ยฮะเราจึงเบื้องต้นเนี่ยวันนี้การระบาดมันค่อนข้างชุกแล้วอ่ะ
ครับ
เราเลยเราเลยใช้ชุดตรวจที่เรียกว่า Rapid Antigen Test ซึ่งมีความเชื่อ มีความถูกต้องประมาณสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เศษ พอเราตรวจพบว่าใครมีแนวโน้มว่าจะติดอาจจะยังไม่ติดนะแต่มีโอกาสที่จะติดสูง เราก็ไปตรวจ พาไปตรวจที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกทีหนึ่ง และถ้าพบ ก็จะได้แยกตัวมาถ้าไม่มีอาการก็ไปโรงพยาบาลสนามถ้าเริ่มมีอาการก็ จะได้ส่งต่อโรงพยาบาลที่มีศักยภาพที่สูงต่อไปแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็อย่างที่พี่อำนาจได้พูดไปคือต้องดึงเขาออกจากจากชุมชนต้องดึงเขาออกจาก ครอบครัวของเขาและที่สำคัญที่สุดคือ ครอบครัวเขาที่มีโอกาสสัมผัสใกล้ชิดก็ต้องตรวจต่อ ถ้าไม่พบเชื้อก็ต้องกักตัวสิบสี่วันนะฮะแล้วคราวนี้พอปัญหากักตัวสิบสี่วันเนี่ย อาหารเขาพอไหม
อืม
ใช่เรื่องนี้ถ้าประกาศตัวสิบ
ใช่ไหมฮะ
ทุกคนก็หาเช้ากินค่ำเนาะ
สี่วัน ครับอาหาร
นะฮะ
จริงๆเมื่อ
ต้องหาข้าวกินค่ำด้วย
เมื่อวันเสาร์ที่ออกข่าวไทย พี บี เอส ไปที่มีพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งที่รู้ว่าติดเชื้อแต่ว่าไม่อยากต้องไปทำให้ตัวเองเนี่ยเผื่อไปติดเชื้อในครอบครัวก็เลยกักตัวเองอยู่ชั้นสองบนบ้าน
ครับ
ครับ
แล้วก็ขาดรายได้เราก็เลยนำพี่อำนาจเองเนี่ยก็นำข้าวสารอาหารแห้งเข้าไปมอบให้นะครับ
ฮะ
นั่น
ทีนี้ผลการดำเนินการจากการตรวจเชิงรุกของพวกเราเนี่ยต่อเนื่องจากบ้านขิงที่พี่อำนาจบอกไปแล้วว่าเจอเก้าคนจนทำให้เขตเข้าไปตรวจแล้วพบว่าเป็นคลัสเตอร์อีกคลัสเตอร์หนึ่งเนี่ยจริงๆเมื่อวันศุกร์ที่เราไปตรวจที่ริมคลองราชมนตรีก็พบผู้ติดเชื้อนะครับปัจจุบันได้ประสานงานกับศูนย์เอราวัณแล้วก็โรงพยาบาลเลิศศิลป์แล้วอยู่ระหว่างการที่รอคิวจากโรงพยาบาลก็ถ้าคิวว่างเมื่อไหร่เขาก็จะรับตัวไปแต่ตอนนี้กักตัวอยู่ในบ้านในชุมชนแล้วนะครับ
ครับ คือ
แล้ววันนี้เองมาตรวจที่นี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวของชาวชุมชนงามปัญจวันนี้ผลคือยังไม่พบว่ามีใครที่เป็นผลบวก
ฮะ
นะครับก็ยังสบายใจกันอยู่
แต่แต่อย่างนี้
แต่นี้ยังไม่ยังไม่พบว่ามี
แต่อย่างนี้ฮะลุงคุณลุงฮะคุณลุงบุญธรรม
ครับ
การที่วันนี้ผมยืนยันอย่างหนึ่งที่อยากจะต้องบอกทางสะท้อนไปยังรัฐบาลว่า ไม่ใช่ว่าประชาชนไม่ได้ให้ความร่วมมือไม่ตรวจนะครับ
เราให้ความร่วมมือฮะ
เขาอยากจะตรวจมาก
ตรวจตอนนี้ถ้าเราไปโรงพยาบาลเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ค่าใช้จ่ายค่ารถอะไรแล้วแล้วเราก็หาทางกินค่ำ
ตกลงคือคุณลุงยืนยันว่าประชาชนเนี่ยพร้อมให้ความร่วมมือในการตรวจ
เราจะไปโรงพยาบาลได้ไง พร้อมให้ความร่วมมือครับมาเมื่อไหร่ มีไหมเขาไม่เคยมาแต่นี้ที่ที่มาวันนี้ผมดีใจสุดว่าสสท่านนี้
ฮะ ครับ
ได้พาเข้ามาตรวจ เราไม่ต้องเสียเลยเลย
แล้วชาวบ้านก็นัดแนะกันมาเองเลยใช่ไหมฮะ
นะ นัดนัดกันมาเองพร้อมใจกันนี้นะ
ดึงกันมาชวนกันมาใช่ไหมใครที่เสี่ยงก็ชวนกันมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะ
นี่คือการตรวจเชิงรุก
นี่เชิงลุกใช่ฮะอันนี้คือเชิงลุก
คือคือคือพี่วิโรจน์ครับผมผมอยากจะสะท้อนนะครับว่าพอเราเห็นการทำงานของสสเขตเนี่ย
ครับ
แบบนี้เนี่ยมันแสดงเห็นอย่างหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนนะครับตามชุมชนนะครับที่มีการอยู่อาศัยที่เรียกว่าแออัดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดการแพร่ระบาดได้ง่าย
ใช่ฮะ
นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เรียกร้องไปที่รัฐบาลว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องตรวจเชิงรุกให้มากและให้เร็วกว่านี้
นั่น
นะครับ
นะฮะนะฮะ
จริงๆแล้ววิธีการที่พรรคก้าวไกลเลือกใช้หรือคุณเท้งเลือกใช้เนี่ยที่การตรวจด้วย Rapid Antigen Test เนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งเป็นชุดตรวจหนึ่งที่เหมาะสมและกับช่วงเวลานี้ที่การมีการแพร่ระบาดได้เยอะ
ก็ นี่คือเชิงลุกกับภาคภาคนี้
สามสิบนาทีรู้ผล
นะครับ แล้วผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า วิธีการนี้เนี่ยเรียกร้องให้รัฐบาลทำกับชุมชนทีนี้ยังมีลักษณะของบ้านรั้วนะครับหรือชนชั้นกลางในเมืองอีกมากที่ก็อยากที่จะตรวจแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่รัฐบาลไม่เปิดโอกาสให้มีการตรวจที่บ้านนะครับไม่ขายชุดคิดลักษณะนี้ให้เกิดการตรวจอย่างแพร่หลายคือผมคิดว่าถ้าเราปล่อยให้ประชาชนสามารถตรวจได้เหมือนในประเทศต่างประเทศอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้นะครับหรือหลายประเทศในอังกฤษอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้นะครับรู้ตัวว่าเราติดเชื้อหรือไม่นะครับแล้วทำการกักตัวและแยกตัวออกจากครอบครัวออกจาก
นี่ใช่ใช่นี่จริง
ที่ทำงานได้รวดเร็วแล้วก็หยุดการแพร่ระบาดได้
ประเด็นนี้สำคัญคุณจ้านคือตัวชุดตรวจแบบเร่งด่วนหรือเรียกว่า Rapid Antigen Test เนี่ย อย.ก็ผ่านแล้วอนุมัติแล้ว
อืม
ใช้ในประเทศที่เขาควบคุมการระบาดได้แล้วเป็นการคัดกรองเบื้องต้น นะครับ คราวนี้แต่เขาก็งงฮะทำไมรัฐบาลถึงไม่ยอมให้ใช้ชุดนี้และไม่ยอมให้ขายตามร้านขายยามาตรฐานทั่วไป
เออก็นั่น
ซึ่งต้นทุนมันไม่ได้แพง
ใช่ครับผมก็
คือตอนนี้เนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ยรวบอำนาจได้หมดแล้วครับ นะครับรวบอำนาจในการตัดสินใจได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของเขาคนเดียวคือตอนนี้ผมคิดว่าเขาต้องหยุดที่จะไม่ไว้วางใจในประชาชนนะครับต้องหยุดความคิดที่ว่าที่ประชาชนจะไปเทสเองเนี่ย จะตรวจผลเป็นไหมจะอ่านผลได้ไหมนะครับของแบบนี้เนี่ยต้องไว้วางใจประชาชนนะครับต้องเชื่อในศักยภาพของของมนุษย์นะครับคือถ้าเราให้ข้อมูลที่ดีเนี่ยนะครับประชาชนทุกคนเนี่ยก็ทำเองได้ที่บ้านและและการตรวจเชิงรุกเนี่ยมันจะรวดเร็วและยับยั้งการแพร่ระบาดได้
จริงๆตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดก็คือพี่ผู้หญิงที่กักตัวตัวเองอยู่บ้านถึงแม้รู้ตัวว่าติดอ่ะเขาก็อยู่แต่ในบ้านเขาไม่ออกไปไหนเลยนะฮะ
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยนโยบายอีกข้อหนึ่งนอกจากให้ประชาชนสามารถเข้าถึงชุดตรวจได้เองที่บ้านเนี่ยต้องให้สามารถให้เขาสามารถกักตัวตัวเองที่บ้านได้ด้วยถ้าเขาอาการไม่หนักถูกไหมพี่อย่าไปใช้แนวคิดว่าเฮ้ยกลัวว่าประชาชนเนี่ยไม่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมติดเชื้อแล้วออกไปแพร่ให้คนอื่นมันไม่ใช่
ครับ
คือเราทุกคนเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าติดเราก็มีความรับผิดชอบที่เราจะกักตัวอยู่บ้าน
อ่า เรารับผิดชอบ
แล้วสิบสี่วัน
อ่า
ควรจะต้องเตรียมอาหารแห้ง
ใช่ครับ
หรือให้เขาอยู่ได้โดยที่ไม่ออกมาปะปนกับชุมชนใช่ไหมฮะไม่ใช่บอกว่า
ใช่ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
กักตัวแล้วตอนนี้ประชาชนที่กักตัว ไม่ว่าว่าทางเขตหรือทาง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 รัฐบาลได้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 มีชุด เขาเรียก survival kit อะชุดอาหารให้ไหม
ไม่ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีถ้า
อ้าวคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
คนที่เอ่อเขาดันตัวเองแล้วดูพอดูแลตัวเองไม่ไหวแล้วเขาไอ้คนที่โดนแรงเขาเขาต้องออกไปแล้ว
อ้าว เอา
เขาต้องออกไปข้างนอกแล้ว
อ้าว
ต้องออกมาข้างนอก
ในเมื่อออกข้างนอกเขาไปแพร่อีกแล้ว
ก็แพ้เชื้ออีก
อ่าก็คือบังคับเขาอดอาหารประท้วงรัฐบาล
ใช่ไหมฮะ อ่าอ่า ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวผมผมขออนุญาตเสริมนิดนึงเมื่อกี้ได้ข่าวจากอสมว่าวันนี้
เออ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเอาถุงยังชีพมาแจก ที่ที่บริเวณวัดม่วงกับวัดพรมหนึ่งร้อยชุดนะครับแจก ชุมชนละหน่วยละห้าสิบชุดผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมันช่วยอะไร มันช่วยอะไรเพราะว่าวัดวัด
ต้องแจกคนที่กักตัว
ใช่ไปแจกคนที่ไปแจก
ตกใจ
ใช่ไหม
เรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยอะผมก็
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะแจกคนที่เขากักตัวจริงๆ
ถ้าเอ่อถ้า คุณมีข้อมูลว่าเขากักตัวคนนี้กักตัวไปที่บ้านเขาเลยครับ
แล้วไปแขวนไว้ใช่ไหม
อ่าไปแฝงก็ได้ถ้าคุณกลัวนะฮะเออ
แต่นี่ไปไปแจกที่ชุมชนอ่าบริเวณวัดม่วงซึ่งซึ่งก็ยังไม่มีเพิ่งจะเริ่มมีข่าวแต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนทางหน่วยงานยังไม่ได้ลงไปตรวจเลยนะครับก็ไปแจกแล้วชุมชนวัดพรมก็ไปแจกอาหารแล้ว
มันต้องอย่างนั้นครับ
ทั้งๆที่เราบอกว่าให้หน่วยงานน่ะเข้าไปตรวจแล้วเพื่อคัดแยกถ้าเขาเป็นแล้วก็กักตัวแล้วเอาอาหารให้เขาอันนี้นั่นคือแนวทางที่ถูกต้อง
เออ ใช่ใช่ต้องอย่าง
ครับ
แต่นี่มันข้ามขั้นตอนไปแล้ว
นั้นครับเออ
ผม
ข้ามขั้นตอนไปแล้ว
ข้ามไปแล้ว
ผมสนใจที่คุณลุงบอกว่าถ้ารัฐไม่ดูแลเรื่องอาหารระหว่างการกักตัว
อ่า
สุดท้ายคนเราท้องหิวครับ
หิวเขาต้องออกมาแล้ว
เขาก็ต้องออกไป
เขาต้องว่ามันเนื้อก็ออกมาเขาไปแพร่ละแล้วเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะหมดนะ
แล้วแล้วแล้วอย่าโทษประชาชนนะว่าออกไปทำไมเพราะเขาต้องกินไง
อย่างนั้น ใช่ไหม เออ ก็ต้องกินครับอ่าก็ต้องกินต้องใช้
ใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาแก้ไม่สุดไงคุณใช่ไหม
แก้ไม่สุดก็แก้ไม่ถูกตอกไม่ถูกไม่ถูกต้องอย่างนี้อย่างเนี้ยอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเข้ามาได้ถูกต้องแล้วเขาแก้ได้ถูกต้องถูกจุดแล้วพวกคนที่เป็นไม่ต้องออกไป เขามาหาเราเอง ใช่ไหมฮะ นี่เราก็อยู่เฉยๆเขามาหาเองเพราะว่าเออ
แล้วบางคนนั่งรถเมล์ไปตรวจ
ดีใจด้วย ก็นั่นน่ะสิ
ระหว่างนั่งรถเมล์ล่ะคุณลุง
เออ เท่าไหร่แล้วกี่คนแล้ว
เออเราจะไปเจอใครอีกล่ะ
อ่าคุณไอแค่เดียวนะคุณไปกี่คนแล้ว
คือก็ต้อง อาจจะต้องให้คุณเท้ง เรียนต่อพี่น้องประชาชนว่าแผนการที่ว่าเมื่อเราตรวจพบเจอแล้วเนี่ยเราจะสนับสนุนในเรื่องของอาหารอะไรยังไงต่อ
ครับ
ครับครับนี่
ก็จริงๆตอนนี้การดำเนินงานภายใต้กลุ่มเปลือกส้มนอกจากมีการระดมทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยโควิดระดับสีเหลืองขึ้นไปเนี่ยแล้วในส่วนของคนที่อาการไม่หนักกักตัวอยู่บ้านนะครับเราก็มีการที่รับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเข้ามาอย่างกรณีของวันเสาร์เอ้ยวันศุกร์ที่ผมได้เรียนมาแล้วในวันเสาร์ก็นำข้าวสารอาหารแห้งให้เข้าไปให้กับพี่ผู้หญิงที่กักตัวอยู่ในหมู่บ้านทวีโชติเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆก็มีมีที่อื่นๆด้วยนะในเขตในในเขตบางแคนะครับที่เราจะดำเนินการอย่างนี้ต่อนะครับก็หวังว่าข้อเสนอที่วันนี้เราได้เสนอสู่รัฐบาลหนึ่งก็คือทำยังไงก็ได้ให้ประชาชนตรวจได้เร็วตรวจได้ถูก
ใช่อ่านะครับ
ครับ
ได้ทั่วถึงที่สุดตรวจได้เองด้วย
ครับ
นะครับตรวจได้เองเสร็จปุ๊บใครรู้ตัวว่าติดเชื้ออาการไม่หนักกักตัวอยู่บ้านรัฐบาลมีหน้าที่สนับสนุนข้าวสาร
คือสนับสนุน
ก็จะแก้ปัญหาสองรอได้
อาหารแห้ง
อ่ะ
คือรอคิวตรวจกับรอผลตรวจ
ครับครับ
นะแล้วรอที่สามก็จะถูกแก้ตามมาคือรอเตียง
รอเอออ่า
ใช่ไหมฮะ แล้วก็คือรอยา
รอยา
ณวันนี้ต้องบอกนะฮะว่าถ้าผมยืนยันว่าถ้าหมอจ่ายยาปั๊บนะครับต้องรีบ ให้ยานั้นมาถึงตัวผู้ป่วยให้เร็วที่สุดนะครับลดงานธุรการของคุณหมอลงให้ได้นะครับ
อ่า ได้ครับอ่า
นะฮะ งั้นถ้าเกิดเราปล่อยให้เขา รอคิวตรวจรอผลตรวจนะครับรอเตียงหรือไม่รออาหารด้วยสำหรับบางคนรออาหารด้วย
อ่าต้องรออาหารด้วย
แล้วก็รอยาอีก
เขาต้องออก
ใครกักตัว
ไม่ได้เลย
ก็ต้องดูแลเรื่องอาหารเขาเนี่ยคือปัญหาคือ
ครับ
พอรัฐบาลบอกว่าใครที่ตรวจพบ
อ่า
ต้องเข้ามาที่โรงพยาบาลสนามทุกคนก็จริงๆก็คือว่า มันก็เหมือนกับว่าแต่ในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้ไง
เนี่ย
จริงๆต้องบอกว่าจากข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เข้าโรงพยาบาลสนามเนี่ยเข้าไปนอนเฉยๆนะเขาไม่มีอาการแล้วครบสิบสี่วันก็ออกมาอันนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราพบเห็นนะฮะ
อ่า อ่า
ครับ
เราก็เลยพยายามเสนอว่าให้พอให้ประชาชนรู้ตัวว่าติดอาการไม่เป็นไรเนี่ยอยู่บ้านไปเลยทุกคนพร้อมพร้อมมีความรับผิดชอบต่อ
อ่า อ่า อยู่ใช่ อ่า
แต่ต้องมีอาหารให้เขาต้องมีอาหารให้เขา
อ่าอยู่เขาบอกว่าตักมาอยู่บ้านไปเลยแล้วเราเราต้องมีอาหารให้เขาถึงบ้านใช่ไหมสิบสี่วันนี้ถ้าเบื่อสิบสี่วันที่คนรู้ว่าติดเนี่ยแล้วไปโรงพยาบาลสนามนี่ผมว่าไม่พอหรอกโรงพยาบาลสนามไม่พอให้เป็นหมื่นเตียงพันเตียงล้านเตียงก็ไม่พอใช่ไหมใครๆก็อยากไปโรงพยาบาลสนามเฮ้ยกูติดนี่เดี๋ยวกูไปโรงพยาบาลสนามดีกว่า
ก็
แล้วแล้ว
แล้วไปแออัดกันอย่างนั้นอีก
แล้วแล้วแล้วผมห่วงโรคอื่นคือโรควัณโรคด้วยเป็นต้นอย่างเงี้ย
ก็ใช่นะมันมัน
ใช่ไหมที่จะไปแพร่ระบาดเพราะสุขลักษณะก็มีปัญหาเพราะความหนาแน่นมันก็มีจริงไหม
ทำหนานั่นเลยเพราะถ้าว่ากักตัวอยู่ในบ้านไอ้เมื่อคุณให้เขากักตัวอยู่ในบ้านคุณต้อง เรื่องอาหารการกินนี่คุณต้องเจาะเลยว่าครอบครัวนี้นะว่าอยู่บ้านแล้วคุณจะเอาอาหารมาให้ครอบครัวนี้ถึงถึงว่าคุณไม่กล้าให้ส่วนตัวแฝงไว้หน้าบ้านก็ได้
คือคือตอนนี้คุณลุงเขาบอกว่าใครตรวจพบเนี่ยแล้วไม่ไปโรงพยาบาลสนามเนี่ย
เขาเขาต้อง อ่า
จริงๆแล้วมีความผิดตามกฎหมายนะแต่ตอนนี้ที่เขาไม่กล้าจับเพราะอะไรฮะเพราะเขาประสานงานขอเตียงไปแล้ว
ใช่ อ๋อไม่มัน
ไม่ได้
แต่เขาไม่ได้เตียง
เต็ม อ่า
เขาก็เลยจำเป็นรอมาจับเขาอีกสิ
มา
ใช่ไหมเออจะมาซ้ำเติมให้เขามาจับเขาอีกสิก็วันนี้เตียงเขาไม่พอใช่ไหม
เออเออ
ใช่ไหมฮะ
แล้วเมื่อเนี่ย ไอ้เขาก็อยากจะอยู่บ้านเหรอเขาจะพยายามแล้วแล้วเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยชุมชนเนี่ยถ้าเขาเป็นเนี่ยเขาเต็มใจที่อยู่บ้านเขาเต็มใจที่ไม่ไม่ออกไปไหนเลยเขาก็รักษาตัวเขาเองรักษาพี่น้องเขาเอง
ครับ แล้วผมเชื่อว่าชุมชนอ่ะเราดูแลกันได้เรารู้ว่าพอคนนี้เป็น
นะ เราดูแลกันได้
คือผมว่าตอนนี้ชุมชนเขาเขามีความ มีน้ำจิตน้ำใจอ่ะกันมากขึ้นอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าคนนั้นเป็นคน
อ่า
คนคนอะไรล่ะเป็นเป็นคนที่มีปัญหาแต่เขาช่วยดูแลกันเรื่องเอาอาหารมาแขวนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาช่วยดูแลกัน อ่านั่นแหละก็ต้องอย่างนั้น
แต่รัฐต้องดูแลไง
ให้อยากรัฐให้ดูแลตรงนี้ด้วยฮะไม่ใช่ว่าใครเป็นปั๊บเอาไปเกาะไปไปสุมไว้สุมไว้ที่นี่มันมันมันเยอะมันจะเยอะเกินไป ถ้าเกิดเขาทำเขาทำตัวได้เขาอยู่บ้านได้เขามีดูแลตัวเองเขาได้ ผมว่าให้เขาทำแบบนั้นดีกว่าแล้วเราเป็นผู้สนับสนุนเรื่องอาหาร เรื่องความเป็นอยู่
ครับ
ผมว่าอย่างนั้นดีกว่า
คุณลุงอาหารไม่ได้แพง
เอ้ย
เมื่อวันสิบสี่วันไม่ได้แพง
เอ๊ะ
ผมเทียบอย่างนี้ฮะ วันเนี้ยวัคซีนเนี่ยถ้าเราเอาไฟเซอร์มาเนี่ยเข็มหนึ่งหกร้อย สองเข็มพันสอง ยาฟาวิพิลาเวีย ห้าสิบเม็ดหกพันสองร้อยห้าสิบเห็นไหมฮะต้นทุนในการป้องกันเนี่ยมันถูกกว่าต้นทุนในการรักษา
เออ
แล้วตั้งคำถาม อยู่ดีไม่ต้องเครียดเลยเลยคุณอนุมัติเพิ่มเติมเนี่ยเรื่องงบเยียวยาเนี่ยคนละ สองพัน เนี่ย ยังไงก็แพงกว่าค่าตรวจเชิงรุกที่ประมาณสักหลักร้อยบาท
เอาไปแก้ที่ปัญหาที่ต้นเหตุดีกว่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
คือถ้าเกิดคุณสกัดการระบาดได้ความเสียหายทางเศรษฐกิจมันน้อยกว่าที่ทางคุณทาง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 คุณจ้อนก็พูดเสมอทิ้งท้ายซะหน่อยไหมว่า ความวันนี้ปัญหาสาธารณสุขกับเศรษฐกิจมันพ่วงไปด้วยกันแล้วแล้วถ้าเราเสียน้อยเสียยากเสียมากจะเสียง่ายคุณจ้อนว่าไง
คือคือ คือเรียนอย่างเงี้ยตอนนี้ต้องยอมรับว่า จากการแพร่ระบาดปัจจุบันที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับโอกาสที่รัฐบาลเนี่ยจะแก้ไขด้วยวิธีทางสาธารณสุขที่ทำอยู่ตอนนี้มันมัน มันเป็นไปได้ยากมากที่ลดจำนวนผู้ป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นทางออกของเราตอนนี้คือเรารอวัคซีนวัคซีนเนี่ยจะเป็นตัวที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมานะครับฟื้นคืนได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกร้องว่าให้รัฐบาลที่จะเร่งนะครับดำเนินการจัดหานะครับแผนให้ชัดเจนแล้วว่าจะฉีดวัคซีนยังไงนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมต้องเรียนว่าเราเนี่ยนะครับแม้ไม่ล็อกดาวน์เนี่ยที่เขาเรียกว่า semi lockdown เนี่ยตอนนี้ก็กิจการทางเศรษฐกิจมากมายเนี่ยมันก็หยุดชะงักไปหมดแล้วมันก็เหมือนล็อกดาวน์อยู่แล้วนะครับแต่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงต้องเรียกว่ารัฐบาลเนี่ยก็เอาไม่อยู่ภายใต้มาตรการนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความเจ็บที่ไม่จบ
คือตอนนี้ก็เหมือนเหมือนจะล็อกดาวน์แล้วก็เหมือนจะไม่เยียวยาด้วย
เจ็บยาว แต่ไม่จบ เหมือนจะล็อกดาวน์
นะ
ผมใช่ถูกต้องเลยคุณพี่วิโรจน์ถูกต้องถูกต้องเลยพอมันเป็น semi lockdown แล้วเนี่ยไม่ได้บอกว่าล็อกดาวน์ก็ไม่มีการเยียวยานะครับอันนี้เป็นเรียกว่าเจ็บนานและเจ็บไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับเร่งตรวจให้รวดเร็วเร่งเยียวยานะครับให้รวดเร็วแล้วก็ทำแผนวัคซีนการฉีดวัคซีนให้ชัดเจน
อ่า
อย่างน้อยให้ให้ประชาชนให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้รู้อนาคตตัวเองวางแผนชีวิตวางแผนการดำเนินธุรกิจได้ถูกต้องครับ
คุณลุงสุดท้ายเรื่องวัคซีนพวกเรายืนยันนะครับว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีด ยังไงผมฝาก ประสานด้วยนะคุณลุงว่าเวลาวัคซีนมามาคิวแล้วเนี่ยมีคิวแล้วเนี่ยต้องเร่งไปฉีดกันนะครับคุณลุง
ครับต้องวิธี
คุณลุงหกสิบหรือยัง
ผมเจ็ดสิบสองครับ
โอ้ ดูยังหกสิบอยู่คุณลุงต้องฉีดเลยนะผมว่าคุณหมอเขาดูแลดีครับ
ครับมันก็ต้องมามาเพราะเราฉีด
นะ คือคือโอเคแหละมันมีความเสี่ยงจากการที่มีผลข้างเคียงบ้างแต่เสี่ยงจาก จากการไม่ฉีดอะ
ไม่ฉีด
เสี่ยงกว่า
เสี่ยงกว่าใช่
อ่ะคุณลุงฝากเชิญชวนคนฉีดวัคซีนหน่อยฮะ
ครับอขอให้ทุกคนนะฮะถ้าเรามี สิทธิ์ที่ได้ฉีดต้องฉีดนะครับทุกคนนะฉีด ถึงว่าจะมีอาการนิดหน่อยข้างเคียงวันสองวัน มันยังคุ้มคุ้มเราไว้เป็นปีนะครับนะฮะคุ้มเราเป็นปีคิดเอาแล้วกันนะฮะขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันถ้าเกิดเขามามาฉีดให้เราฉีดกัน
ได้ครับ
ครับครับแค่นี้ครับ
สุดท้ายคุณเท้งฮะสุดท้ายปิดท้ายเลย
ครับก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์การดำเนินงานต่อจริงๆวันนี้เรามาตั้งตั้งแต่เช้าขอบคุณทีมงานขอบคุณเจ้าหน้าที่แลบทุกคนนะครับขอบคุณชาวบ้านทุกคนมาร่วมใจกันตรวจแล้วก็เป็นระเบียบมากนะครับไม่มีการมาออกันก็คือผัดกันประสานเออผัดกันคิวคิวใครคิวมันก็มาตรวจกันทยอยกันมาตรวจนะฮะก็เสร็จจากตรงนี้ตอนบ่ายเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ศิริสุขให้พี่อำนาจเอ่อลองประชาสัมพันธ์บอกข้อมูลดีกว่าครับว่าเดี๋ยวเราไปทำอะไรกันต่อที่ตอนบ่าย
คือที่หมู่บ้านสิริสุขนะครับมีผู้ติดเชื้อหนึ่งคนก็เมื่อคืนนี้คาดว่าจะเสียชีวิตแล้วแล้วก็เป็นร้านค้านะครับซึ่งมีผู้ผู้สัมผัสผู้ป่วยเนี่ย ประมาณเกือบเกือบยี่สิบคนเพราะเขาเป็นร้านค้านะครับก็ร้องขอมาว่าให้เราเอาหน่วยงานเข้าไปซึ่งก็รู้ๆอยู่ว่าหน่วยงานถ้าไม่ชัดเจนนะเขาก็ไม่ลงไปหรอกเพราะฉะนั้นทางสสเท้งและทีมงานพรรคก้าวไกลเขตบางแคเนี่ยเราประสานกับทางแลบเราก็จะไปตรวจตอนบ่ายโมงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับเพื่อรีบคัดแยกผู้ที่ติดออกตามนโยบายของของพรรคก้าวไกลนะครับให้ออกจากชุมชนเร็วที่สุดไปนำตัวไปรักษาก็น่าจะประมาณบ่ายโมงนะครับเราก็จะไปตรวจกันยังไงก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับวัคซีนสำคัญกับชีวิตเราเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอพูดหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณทีมงานทุกท่านนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ฝากถึงรัฐบาลด้วยอะค่ะว่า เวลาหาเสียงอะมาดูแลเรา แต่เวลาไม่มีแบบชาวบ้านเดือดร้อนอะคือไม่เคยมาดูเราเลย ฝากถึงรัฐบาลทุกคนด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ